ต่อไปก็จะเป็นการสอนวิธีการทำโอวัลตินนะครับ
มวนครับก็บ่าวเกียรติธีรชัยครับ มวนครับมวนชีวิตผมมักมวนอย่างเดียว
ใส่น้ำตาล2ช้อนครับ
ทุกกระตางหัวมันว่าแตะบ่เฒ่าว่าแตะมวนว่าผมครับอยู่ได้ประมาณ80 ปีได้ชีวิตผมอ่ะเดี๋ยวก็ตายจากกันไปแล้ว
ใส่โอวัลติน 3 ช้อน
ผมบ่เครียดให้ผู้ใดเด้อแฟนคลับแฟนเพลง
ครับ
FC ผู้ฮักแข่งหยังผู้ตั้งกะไรเครียดให้ตายก็บ่อืด
เติมน้ำร้อนพอประมาณนะครับ ประมาณครึ่งแก้วครับ
บ่จองกำจองเวียนกันดอก เดี๋ยวชาติหน้าเขาจะมีดีมาพอกันไหมจักชาติหน้าสิมีจริงหรือบ่แต่ว่าขออนุญาตชาตินี้ม่วนไว้สักกัน
ก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เติมนมข้นนะครับใส่นมข้น 2 ช้อนนะครับ แล้วก็ใส่นมสด
อยากลองใส่ชีวิตแบบบ่าวเกียรติเด้โอ้บ่ดีดอกครับใส่ชีวิตแบบผมบ่ดีดอก
พอประมาณ แล้วก็คนให้เข้ากัน
พอกะตายแม่กับบ่ยัง ฟังลงตั้งแต่อายุ20กว่า บังคับประคองลมหายใจเจ้าของขามือตายซื่อๆ ก็เลยเสียดายเวลาถิ่มเสียดายลมหายใจก็เลยมาสร้างความม่วนซื่นให้พี่น้องก็เลยกลายมาเป็นดีเจผู้แอบดัง มากล่อมโลกกล่อมแฟนเพลงผู้อยู่ต่างประเทศและในประเทศนี่แหละครับ
เทใส่แก้วนะครับ
เว้าคือบ่
โรยนมสด ปิดฝา แล้วก็ใส่ตัวทีใส่ถุง เสร็จแล้วครับโอวัลตินเย็นครับ